วันนี้ก็จะมาสอนการฆ่าไททั่นนะฮะ อันนี้ตัวที่ใช้คือ แจนนะครับเอามาเล่นในด่านForest ดีกว่านะครับวิธีการฆ่าไททั่นง่ายๆนะครับผมมา ก็อย่างแรกที่ต้องมีเลยคือดาบนะครับ อย่างที่สองตัวละครนะครับ การฆ่ามันฟันไปที่ท้ายทอยนะครับ พลาดก็ไม่ได้เล่นเก่งนะครับผม พอถูๆไถๆนะ ไม่ damage 165นะครับ โอ้ยไปผิดเอาเจาะ ไป ตะเกียต้องฟันที่ท้ายทอยแบบที่ผมทำแบบตะเกียเนี่ยนะครับ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีฆ่าไททั่นแบบ basic เลยนะครับ อย่างนี้รอให้ไททั่นหันมาก่อน ทำไมไม่หันเว้ย ทำไมไม่หัน ไม่หันก็เสร็จนี่ครับ เราไปหาไททั่นตัวสูงๆเนี่ย อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันวะเอ้ยอย่าฟันไททั่น เจอแล้วฝั่งนู้นนะ ตัวฝั่งนี้ก็มีนะครับโอ้โหเยอะเลย อีกวิธีหนึ่งนะครับ ปล่อยเชือกไปตรงตานะครับแล้วก็ฟันตาปุ๊บให้มันตาบอดอย่างนี้นะครับ แล้วไททั่นก็จะเกิดอารมณ์โกรธนะครับฟึ้งฟึ้งครับแล้วก็ปล่อยสลิงไปข้างหลังแล้วก็ฟันช่วงเดียวนะครับ เป็นเบสิกง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับผม ฟันตาฟึ้งอ้อมไปด้านหลังครับ พอมันหงุดหงิดเสร็จปุ๊บของขึ้นฟุบฟุบขึ้นของขึ้นนะ ง่ายๆนะครับ ส่วน skill ของแจนตัวนี้นะครับจะสามารถแบบ ถ้าไททันจับเราปุ๊บเราสามารถคลิกขวามั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ คลิกขวาจะเป็นการ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวสองตัวเยอะไป รอสักครู่ แล้ว ตัวใหญ่นะ ฟันตานะให้มันโกรธ เอื้อตายเรียบร้อยนะ เอาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาจริงแล้วนะครับ แจน เดี๋ยวไปดูตอนเอาจริงกันเลย เอาแล้ว สวัสดีท่านจ๋าคงไม่มีวิปริตนะครับ สำหรับผมนะครับก็มือใหม่อยู่ท่านวิปริตเป็นอะไรที่ฆ่ายากมากเลยนะครับ ตาไม่บอดเว้ยอ๋อ พูดยังไม่ทันขาดคำเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัดเทค2ถ้วยอ่ะ หายใจเหมือนเดิม forest เริ่ม เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วโอ้จริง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 ไม่ได้โม้ นะครับก็ผ่านไป3นาทีโอ้โหไททั่นวิปริต นะครับ ไอ้วิปริต อุ้ย อ้อมไปด้านหลังมันนะครับมันจะเอ๋อสักพักหนึ่งนะครับวิปริต มันจะเอ๋อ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 เงี้ย เอ๋อ เอ๋อ ฆ่าได้แล้วหนึ่งตัว เอาไม่อีกตัวหันหน้ามา อุ้ย พลาดผิดด้านทางเทคนิค ชึ้งเอา โอ้ย อ่อนกระดอย อย่ามาเบ่งอย่ามาเบ่ง เดี๋ยวรู้ว่าผมเป็นใครจะหนาวหนาว โอ้ยฆ่าไม่ได้สักตัวเลย ไม่ได้เล่นมากี่วันแล้ววะ ฟัน ไปหนีก่อนหนีก่อนกด R เพื่อเปลี่ยนใบมีดนะครับ มันต้องเก็บทีละตัวอย่างนี้นะ มันต้องเก็บทีละตัว
ปรมาจารย์รถสิ่งที่ดีแต่ไปจากอาวุธใครที่ดำเนินการนะคะเป็นรองแต่ปฏิเสธเรื่องนี้หมดและให้ผู้ติดตามผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะว่าเหตุทั้ง
ได้แล้ว
เกิดเหตุเมื่อหนีด้วยซ้ำจะไปวางแผนลอบสังหารได้อย่างไรซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่
อีกตัวหนึ่งนะ
ของคนเสื้อแดงตั้งใจสร้างเรื่องเตรียม
เอาเฮ้ยเมาส์หาย
สังคมจากเรื่องอุทยานชั่วคราว
เมาส์หาย
และเขต
ซ้อนหาย
ครั้ง
สวยแล้ว
เสื้อแดงและไม่เกี่ยวข้องโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เหตุการณ์ณจังหวัดนะคะของจับโมเดลทาง
ไปหาอีกตัวหนึ่งไง
นี้นะคะเขาถึงเพิ่มเติมนะคะที่เชื่อมโยงกันค่ะ ของจับโมเดลก็ยังติดตาม557ที่ผ่านมาที่การออก